ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านแหมกำนึงนะครับ มาปะกับหมู่เฮานะครับ เฮือนหลวงสตูดิโอครับ วันนี้ผมกับแม่นวลกะมาปะทุกๆท่านเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ
เจ้า
วันนี้แม่นวลครับ เฮามีเมนูพิเศษแหมหนึ่งเมนูครับ ตี้มันสามารถต่อยอด สร้างเป็นเมนูตี้สองได้ วันนี้คือเมนูแรกตี้ว่าเฮาจะอู้ถึงเมนูหยังครับแม่
แม่จะตำน้ำพริกป๋า
อ๋อ น้ำพริกป๋า น้ำพริกป๋าแบบเมืองเฮาเนี่ยนะครับเนาะ
เจ้า น้ำพริกป๋าเมืองเรียบร้อยแล้ว แม่ก็จะแบ่งมาส้าผัก
โอ้
กาด
ทำเมนูหนึ่งได้สองเมนูเลย
ได้สองเมนู
ว้าว นะครับ สุดยอด จะลำจะเหมาะจะม่วนขนาดไหน
เจ้า
เดี๋ยวเฮามาติดตามรับชมด้วยกันครับ
เจ้า
ครับแม่ น้ำพริกป๋ามีส่วนประกอบหรือส่วนผสมอย่างเครื่องปรุงอย่างพ่อง
วันนี้มันจะมีพริกนะเจ้า มีพริกจี่ พริกหนุ่มจี่ พริกแต้จี่
เอ้าเฮามีพริกหนุ่มแล้วยังได้ต้องใส่พริกแด้เพิ่มครับ
กะ พริกหนุ่มนี่มันจะมีรสหอมหวาน
อ๋อ
มันบ่เผ็ดเจ้า แต่พริกแต้นี่มันจะมีรสหอมแล้วก็เผ็ด
อ๋อ
เราจะต้องใส่สองอย่างนะเจ้า
ครับ
แล้วก็มีกระเทียมจี่ แล้วก็มีหอมแดงจี่ ทุกอย่างเขาจะจี่หมดนะเจ้า
หอมขนาดครับ นี่ขนาดยังบ่ได้อันนี้นะ จี่ไฟบ่ได้นะครับ หอมควันไฟขนาดเลย
เจ้า แล้วเราจะมีป๋า
จากนั้นครับ นี่ครับ ป๋า
เจ้ามีป๋า ป๋าสดนะเจ้า ป๋านิล ป๋าเนี่ย เฮาเดะป๋านี่เฮาเอามาต้ม ตุ๊บจะไคร้ใส่ต้ม แล้วก็ใส่กะปิ ใส่ฮ้าลงไปในหม้อนะเจ้า
แล้วก็แกะเอาแต่เนื้อ แม่นก่อครับ
แกะเอาแต่เนื้อ
ส่วนประกอบเครื่องปรุงครับแม่
จะใส่ฮ้าลงไปในตัวป๋า แล้วก็จะใส่ลงไปเจ้า
โอ้ ฮ้าอย่างดี กะปิอย่างดีนะครับ
เจ้า
และไฮไลท์ครับแม่ ไอ้อย่างฮ้าน่ะ หน่วยๆ อย่างน่ะ
อ๋อ อันนี้จะใจ๊ส้าผัก
อ๋อ เป็น
ถ้าน้ำพริกป๋าเสร็จแล้ว
ครับ
แม่จะเอาผักมาซอย
เฮาใจ๊ผักหยังครับวันนี้
ใจ๊ผักกาด ผักกาดหน่อ
ผักกาดน้อย ผักกาดหนุ่มนะครับเนาะ
แล้วก็ใจ๊หอมป้อม ต้นหอม
ครับ
ใจ๊หอมแดง ใจ๊มะเขือใจ๊บะกอกนะเจ้า
ครับ โอ
บะก้อกนี่เป๋นตัวนำเจ้า
ไฮไลท์เลย แต่แล้วมันหน้าเกี่ยวข้าวเหมือนกับครับหน้าหนาวพุ่นเนาะ
เจ้า เจ้า
แต่นี่คือแม่นวลฟิตไว้
ฟรีซไว้ ไว้ใจ๊เจ้า
ได้กินนอกฤดูกาลนะครับถนอมอาหารแล้วไว้กินกันนะครับ
เจ้าเจ้า ลำแน่วันนี้เจ้า
ที่มันบ่มีนะครับ แต่ว่าซ้อหายากเนาะช่วงนี้เนาะ
เซาะหายากเจ้า
นะครับ
เจ้า
เดี๋ยวมาทำกันเลยครับ เชิญรับชมนะครับ ครับแม่ เฮาตั้งน้ำเดือดแล้ว อันนี้เฮาจะ
ตั้งน้ำเดือดแล้วแม่จะเอาจะไคร้ใส่ก่อน
อ๋อ
ใส่จะไคร้ลงไปหนึ่งหัว แล้วเฮาก็ตุ๊บกระเทียมใส่ลงไป เจ็ดกีบ ติดต๋ามด้วย
ด้วย
ใส่กะปิลงไป
กะปินะฮะ
สูตรน้ำพริกป๋าเมืองนี่ต้องใส่ตึงกะปิตึงฮ้านะเจ้า
อืม
แหมกำเฮาก็จะใจ๊น้ำตี้ต้มเนี่ย ยำน้ำพริกป๋า
อืม ก็เลยต้มเอา อ๋อเข้าท่าดีฮะ
ต้มเอา
นี่กะปิ อันนี้ฮ้า
นี่ป๋าฮ้าก็ต้องใส่ลงไป
แค่น้ำต้มป๋านี่ก็คือแบบว่าครบรสเลยตึงสมุนไพร
ครบรสเลย
ตึงเครื่องปรุงพร้อมกัน
แม่น เฮาจะเอาน้ำของมันเนี่ย
ครับ
เฮาจะเอาน้ำตี้เฮาต้มเนี่ย ยำน้ำพริกป๋า แล้วก็เอาไปซ่าผัก
อืม
อ้าว นี่น้ำมันฮ้อนแล้วก็เอาป๋าลงเจ้า
นี่เฮาใจ๊ป๋านิลไหมครับแม่
อันนี้ใจ๊ป๋านิล
อ๋อ
อันนี้มันเป๋นเนื้อป๋าช่อนน่ะ
โอ้
แม่จะเอาใส่ตวยกั๋นเนี่ย เพราะป๋านิลมันมีน้อย เฮาจะได้ยำสองอย่างเนาะ
โอ้
โอเค รอสักกำ ถ้ามันสุก แล้วกำเฮาก็ปิ้น ปิ้นเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันสุก เฮาก็ตักออกมาใส่ก้าง แต่เดี๋ยวนี้แม่จะใส่อันนี้ไปก่อน ใส่พริก ใส่หอมก่อน แกะเปลือกหอมตี้มันไหม้นะออก ค่อยๆ ไป ถ้ามันบ่ไหม้มันก็บ่หอมแล้วเจ้า น้ำพริกอะ ก็ไหม้หน่อย
ช่วยแม่นวลแกะ
เจ้า จ้วยกั๋น ท่วม มันดำแล้วก็ไปล้างอย่างหน่อย ฮัลโหล ไอ้ ว่าไง
เปิดประตูแหละเข้าบ้านมาได้อ่ะ
เออเดี๋ยวนะเหือนนายไปเปิดเถอะ เจ้า
เอาอีกก็เอาเนาะ
เปิดประตู
เราเปิดทับปอกกัน
อ๋อนู่น เข้าบ้าน ปิดล็อกตลอด
ก็ตอนนี้ แม่จะพลิกป๋า ปิ้นป๋าเอาตั้งหลุ่มขึ้นตั้งบนเจ้า เดี๋ยวรอสักกำ รอสักกำ ต้องตักออกมาละไซส์ป๋า รอกำเดียวนะเจ้า
ทำไมไม่มา
โอ้ เดี๋ยวนี้ปลา ก็เริ่มเปื่อยแล้วนะเจ้า แม่ก็จะปิดไฟไว้ก่อนถ้าก็จะตักไว้เพื่อมันเย็นนะเจ้า
ผมไม่เห็นราคาเลย กินเลย
เรียบร้อย รอให้เย็นกำเดียวนะคะ ตอนนี้แม่นวลกำลังไซส์ป่าจะเอาก้างออก เพื่อเราจะมาตำกับน้ำพริกป่านะเจ้า รอกำเดียว เดี๋ยวนี้แม่นวลก็จะตำน้ำพริกป่านะเจ้า ป่าก็ไซแล้วพริกก็ไซแล้วเนาะ ก็ยังเลอะจะเฮือน อาจารย์ ดับตำน้ำพริกป่าแม่นวลจะใส่
ครับอันแรกเขาใส่
เกลือไปเกลืองจ้อน
เกลือนะฮะ
เจ้าตำก่อน แล้วก็เอา พริกจี หอมจีที่เรา จีไว้ตะเกียบลงตำ
หอมบัวหอมเตรียม
หอมบัวหอมเจียมจี
พริกหนุ่มพริกแต้โอ้
พริกแต่ ลำแน่ ในขณะที่ อาจารย์ตำน้ำพริก แม่นวลก็จะ เริ่มซอยผักที่จะซ่าเลยจ้ะ อ่อน
มันหอมขนาดนะครับแม่เนาะ
หอมหอม
น้ำพริกอะหอม
มันจีทุกอย่างแล้วลูก
ครับ
แต่แม่นวลก็เริ่มซอยผักกาดที่เขาจะซ่าละ ทำให้มันเสียเวลา
ชักลืนน้ำลายไหลเตือนแล้วนะครับเนี่ย
อดเอาอดเอาลูก
<laughs>
เดี๋ยวได้กินละ ซอยผักกาดซ่านี่ก็ต้องซอยย่อยๆแล้วเอามายำกับน้ำพริกป่ามันจะได้เข้ากันดี พอละไหน ตักออกเลย ป่าเขาตำ ตำก็ขวดใส่ขวดใส่ เดี๋ยวน้ำพริกป่าก็ตำแล้วนะแม่จะยำน้ำพริกป่าก่อนเนอะ จะเอาน้ำที่ต้ม
อันนี้ อ๋อน้ำที่เขาต้มปลาตะกี้
ที่เราต้มป่าใส่ตึงกะปิใส่ตึงหาเรียบร้อยแล้วเราเอาลงเนาะ ไปจะไปเป็นยำน้ำพริกป่าก่อน
โอ้จีนป่าพุทโธธรรมโม <laughs>
ขาวเจ้าฟุ โอเค แล้วก็โกน
อย่างเงี้ยนะฮะน้ำพริกป่าของแต้นะฮะมีแต่จีนป่าร่อนๆเลย
น้ำพริกป่าเต้ละเนี่ย
<laughs> โอ้
กับข้าวเมือง
เหมาะเหมาะ
เดี๋ยว เป็นจะไข่ แล้วแม่จะใส่ จะขอใส่แป้งหวานไปหน่อยเนอะ
ใส่เลยฮะจู้กัน ใส่น้อยแสบน้อยใส่หลายแสบหลาย <laughs> บ่ใส่บ่ล้ำเลย
เอาจอนมา
จอน
อาจารย์ดับเอาจอนมา
ครับผม
มาจิ้มก้อยเค็มจางก็ อ๋อจิ้มเลย
ขออนุญาตนะ
จิ้ม
ขอกุ้ยที่เป็นจีนป่าผู้นานนะ
<laughs> เจ๊กิ้วเข็มตีมาเนี่ย จางเค็มอย่างก็
จับพอดีครับแม่
จับพอดีบ่
โอ้เหมาะ
เนาะเดี๋ยวเขาจะแบ่งเป็นน้ำพริกปลา
ขอข้าวนึ่งด่วนฮะ
เอาถ้วยมา เอาถ้วยมานี่แม่จะแบ่งเป็นน้ำพริกปลาตอนนี้แม่จะยำผักละ น้ำพริกปลาแล้วไปแล้วหนึ่งเมนูเนอะ
ว้าว
แม่ก็จะตักน้ำพริกปลาใส่ ถ้วย พร้อมกับผักเครื่องเคียงนะเจ้า
โอ้น่ากินฮะครับผักสดๆเลย
ผักสดๆเนอะ
ก็เซตไปแล้วนะครับสำหรับเมนูแรกน้ำพริกป๋านะครับ
น้ำพริกป๋า
กับ ผักสด
กับผักสด
นะครับ ที่นี่ครับแม่แล้วตีเหลือเนี่ยครับจีนป่าร้อนๆนี่เลย
เราจะแบ่งยำ
โอ้
จะแบ่ง
ตีเขาอ้วจะทำ
ซาผักยำผัก
เป็นเมนูต่อยอดอีกนะครับเนาะ
เจ้าเจ้ายำผัก
เบสจากน้ำพริกป่านะครับวันนี้แม่นวลจะซาผักกาด
เจ้า ซาผักกาดน้อยใส่มะกอกใส่น้ำพริกปลา
นี่
เดี๋ยวรอกำเดียวกำเดียวแม่นวลกลนมันค่อยก่อน แล้วก็จะตักน้ำพริกป่าใส่ มาใจใส่หมดนะถ้าเกิด แยงพอ
ครับ
แล้วแม่ก็จะกลน
ซาพักใส่ประกอบนี่ต้อง เกี่ยวเข้า <laughs> นึกถึงหน้าเกี่ยวเข้านะ
เดี๋ยวนี้กินได้กูแน่
กินได้กูหน้านะครับมีตู้เย็นเนาะแม่เนาะ
มีตู้เย็น ตู้ฟิต
ตู้แจกฟิตนะ โอ้แม่นวลนะครับแจกบักกอกไว้นะท่ะเหมาะหันแล้วบอกว่าน้ำลายปุ๊
เดี๋ยวก่อน อันเด็ดๆมาอยู่ที่บะกอกนี่
นี่
ใส่แหมหน่อย
ครับ
ใส่นักลำไปกับบะลำ
ครับ
โอเคแค่นี้เราจะบีบบะกอกละ
มันหมดแล้ว
บีบบะกอก
หมด
ใส่สัก5แก่น เอาหน่วยมาลงไปเลย
ครับ
จะได้เขาจะ ซอยเอาเปลือกมันใส่แหม
มะกอกนี่มันแบบเจ้าว่าส้มแหลมอย่างเดียวมั้ยครับแม่มันมีรสอื่นตัวครับแม่งครับ
มันส้มหวานฝาดหน่อย
ครับ จู้กันก็ซาพักเลยนะครับเนาะ
เวลา เรากินน้ำแล้วมันจะหวาน
ครับ
เอาละลงไปละ5แกนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะซอย เปลือกมันลงมาตัว
ครับ รับรอง ถ้าใครอยู่ วันนี้นี่คือได้กินข้าวหลายไอ แอปหลาย จานแน่นอนฮะต้องตักต้องเติมหลายรอบ
เขามีน้ำฮาก็เขาจะเยอะน้ำฮาหน่อย
เจาะน้ำฮะเป็นน้ำฮาสำเร็จนะครับเนาะ
เจ้า
จับพอดี
ซ่าผักนี่เขาบอกเยอะน้ำฮาสักหน่อยมันลำ ใส่เข้าไป พอละพอละมันจะเค็ม
ครับผม
ที่ทำกันเยอะกัน
โอเคเดี๋ยวแม่หน่อยจะจิ้มไว้หน่อยก่อนเนาะ
โอเบ
ครับ
โอเบละ อย่างนั่งใกล้หลัง
ลำแต่เลย
นั่งใกล้ลงไปละ
อ่ะจะดีให้จิ้ม อ่ะ
ขออนุญาตนะครับแม่ไอ้ยา
จิ้มเลย จิ้มเลย พอดีแล้วเนาะ โอ้เด็ดแต่
ไป
อาหารสุขภาพ ส้าผักกาดน้อยใส่น้ำพริกป่า ลำแต่เลยเจ้าวันนี้ ใส่บักกอกตัว เขาใส่ผักสดเขาก็ซอยบะเขือใส่ตัวเขาก็ซอยหอมแดงใส่ตัว ซอยหอมป้อมต้นหอมใส่ตัว เติมน้ำฮาอย่าหน่อย โอ้ลำแต่เลยวันนี้เนาะ
confirm ครับลำตะแต่เลยฮะเนี่ย
ลำแต่
อยากกินข้าวละเดี๋ยวสักกำเขามาตักใส่จานกันครับ
เรียบร้อย เจ้า
โอ้ยคือหมาปลาจริงคือหมา
โรยเลย แคบหมู
เออสายตาจะเสียลง
ว้าว
อร่อยแน่
ครับผมและแล้วก็เป็นตีสำเร็จครับแม่
เจ้า เจ้าอันนี้ส้าผักกาดน้อยใส่บะกอก
โอ้
แล้วก็ใส่แคบหมูตัว
เหมาะขนาด
เหมาะขนาดวันนี้
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เจ้าไป
สองเมนูต่อยอดเมนูแรกนี่ก็คือ
น้ำพริกปลา
น้ำพริกป่าเสร็จปุ๊บต่อยอดมาเป็น
ยำ ส้าผักกาดน้อยใส่บะกอก
ซาผักกาดน้อย โอ้โหสุดยอดครับนี่เสียงเข้าเห็นแล้วนะครับ
เจ้า
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามหมู่เฮานะครับเฮือนหลวงสตูดิโอสุมาเตอร์อูพิษอูถูกเพราะอย่าง
คือ
อาหารมันยั่วใจเหลือเกินนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากรบกวนทุกท่านนะครับกดไลค์
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเจ้า
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> จะได้เป็นแรงเป็นกำลังใจกับพวกเราในการสร้างสรรค์ผลงานและแนะนำเมนูเด็ดๆเมนูพื้นถิ่นอาหารสุขภาพของหมู่เฮาเจ้าเฮือนหลวงสตูดิโอนะครับให้กับทุกท่านได้รับชมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน